สวัสดีครับผมกระโพดจาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ
ตู่โอด อี พี นี้เป็นคุยเล่นหลังเกมเนาะ
ครับ เล่มหลังเกมครับผมอ่าเป็น อี พีที่สี่ครับผม
ครับผม โอเคเป็น อี พี ที่สี่ก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะไปเริ่มฝั่งข้าวโพดก่อนคู่
ครับโอ้โห
บิ๊กนอนเป็นยังไงบ้าง
<laughs> โอ้โหมันมีประเด็นดราม่าหลายจุดมากเลย
ได้ข่าวว่าประเด็นเยอะคู่นี้
ครับผม
เออ
อ่ะมันก็มีตั้งแต่ครึ่งแรกเลยอ่ามีแบบอะไรนะ
ครับผม อืม
มีศอกของบรูโน่บรูโน่กิมาไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับผม
โอเคก็มีจังหวะสอบอือหือ
อืมอ่าแล้วก็มีอ่าของคายฮาวเวตที่มาเสียบบรูโน่ด้วยหรือเปล่าอ่าว่าอันนั้นจะเป็นใบแดงหรือเปล่าอีกอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า
ครับแล้วก็เจ้าปัญหาคือเฮ้ยอันนี้มันได้ประตูด้วยนะแต่ผมว่าลูก
อืม อืม
ที่โจวิลล็อกไปเอามาเนี่ยนะมันออกไปแล้วครับผมอืม
อืม อืม
ครับ
ก็คิดว่าคิดว่าน่าจะออกไปเนาะแต่จริงๆวี
ออกไปแล้วครับ
เอ อาร์ มันเหมือนไม่ได้ย้อนดูจังหวะนั้นมาดูจังหวะที่ได้ประตูถูกต้องไหมครับ
ใช่ เขามา เออมาดูล้ำหน้าหรืออะไรอย่างนี้ฟาวล์ในเขตหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าหลังเกมก็ถือว่ามีประเด็นค่อนข้างเยอะเนาะ
อืม ประเด็นเยอะครับอืมในโซเชียลนี่แคป
คู่
<laughs> ไอ้รูปออกเนี่ยมากันเต็มเลยครับผม
เออ
แล้วก็มาถกเถียงกัน
อ่า ก็ผลอือฮึ
ครับ
ครับผมก็ผลปรากฏว่านิวคาสเซิลชนะไปหนึ่งศูนย์เนาะ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอืมไอ้ลูกเจ้าปัญหานี่ครับ
อ่าปะ เออลูกเจ้าปัญหา
ครับ
อ่าในในความคิดเห็นเขาโพดอ่าเอาจังเอาช็อตแรกก่อนช็อตแรกที่โจวิลล็อกตวัดเข้ามา
ครับ อืม อือฮึ
คิดว่าออกใช่ไหม
เอาออกเลยครับผมออกแน่นอน
อ่าในฐานะแฟนนิวคาสเซิล
ครับ
อืม
ก็หลักฐานออกมาขนาดนั้นแล้วก็
เออ
ออกครับอืม
หลักฐานค่อนข้างชัดเจน
ชัดเจนครับเออแต่
แมนยูตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าแมนยูเจอใครเหมือนกัน
อือฮึ
เออครับผม
ครับแต่ไม่รู้ว่า
เออนั่นแหละ
ยังไงเนาะแบบอะไรนะแรดฟอร์ดไม่ใช่ครับ
อืม เออใช่แรดฟอร์ด
ครับ
ถึงเส้นหลังแล้วก็ตวัดเข้ามา
อ่า
เหมือนกันเลยเหมือนลูกวิลล็อกเลยแต่ลูกแรดฟอร์ดเป็นลูกออก
ครับครับ
ซึ่งกลายเป็น วี เอ อาร์ จังหวะนั้นนะมาย้อนดูจังหวะที่แรดฟอร์ดตวัดเออ
ครับอือหือ
แต่อันนี้กลับคู่นิวคาสเซิล วี เอ อาร์ กลับไม่ย้อนจังหวะ
ไม่ดู
วิลล็อกตวัดเออ
เออ ครับอือหือผมก็อืม
อ่ะโอเคอันนั้นอันนั้นช็อตแรกอ่ะเขาโพดคิดว่าออกแล้วอ่ะช็อตสอง
ครับ ช็อตสองเนี่ย
ยกพอวิลล็อกหยอด
หยอดเข้ามาปุ๊บอ่าโจลิงตันมา
เข้า
เหมือนจะผลักทาง
อ่า
กราบี้หรือเปล่าครับมีเออนิดนึง
อ่า
แล้วก็อืม
อ่า ผมอ่า
ล้มไปอ่า เฮ้ย เจอ
อ่าผัดทางด้านของกากาเบรียลมากันเยสเออ
ฟาวไหม อ่า
เออฟาวไหม
ครับ อ่า ผมว่าฟาวนะ เออ
อ่าสองสองช็อตแล้วนะที่คุณอันนี้คุณเป็นแฟนนิวคาสเซิลนะ
เหมือนแตะอะแต่ไม่รู้ว่า
เออ
คือโดนอะโดนโดนผลักอะครับแต่
เออ
ไม่รู้เขาอ่ะพุ่งเปล่า
อืม
<laughs> อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้แต่เออแต่จะจะผลักจริงๆอืม
อืม อืม
แบบ
ครับผม
อืม
คือเป็นเหมือนจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะกดกดกดหลังกราเบรียลมากันเยสมากกว่าถูกไหม
เออชุด ชุลมุนเลยนิดหน่อยอืม ครับ
อืมแต่จริงๆลูกนั้นอาร์เซนอลก็ต้องบอกว่าอะไรนะดาวิดลายาก็พลาดเองด้วยถูกไหมออกมาตัดบอลพลาด
แต่ อืม ใช่ใช่ แล้วก็กอร์ดอนยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับก็ซัดเลย เรียบร้อยครับ
เออ
อืม
อืม ครับผมกอร์ดอนก็เลยยิงโล่งๆเข้าไป
สบายเลยครับ
อ่าพอมา เขาเรียกอะไรนะท้ายเกมมีจังหวะของบรูโน่กิมาเลสที่ศอกอีกใช่ไหมครับวิ่งมาศอก
เออ สอบอ้าวใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็เข้ามาเลยขอตรงนี้
ฟาวไหม เออ เอออ่าในความเห็นแฟนนิวคาสเซิลลูกนี้ว่าไง
แดงครับ
แดงใช่ไหม
ครับ
เออแต่ผมว่าแบบเกม นี้ก็เหมือนเข้าข้างนิวคาสเซิลเหมือนกันนะ
เออ
หรือเปล่า
อืมใช่แล้วก็ ลูกที่แบบได้กันสามสี่ไปเหลืองอย่างเงี้ยเหมือน
อืม
การควบคุมอารมณ์ของเรา ไม่ค่อยดีนะครับบางทีแบบเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยกอร์ดอนอย่างเงี้ยเออเข้าไป
อืม
เหมือนไปดูเออเข้าไปนิดเดียวอ่ะคือใบเหลืองแล้วมันมีผลต่อทีมเลยครับ
ครับ อืม
เออ
อืม
แบบเข้าไปต่อว่าอะไรอย่างงี้อ้าวเหลืองบูโน่เอ้ยทาง
อื ม อืม
ฟาเบียนชาเดินมาเหลืองเลยครับผม เออมันก็
อืม
มีผลต่อทีมนะอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่เขาเข้าใจครับว่าเออมันอารมณ์ร่วมกับ
อืม ครับ
ทีมอะครับอืม เกมมันเดือดด้วย
อืม
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ช่วงท้ายเกมก็เหมือนอาร์เซนอลเหมือนเขาเรียกอะไรฟิลขาดใช่ไหมไคฮาวเวิร์ดอะ
อืม
โอ้โหเสียบซะเต็มที่เลย
โอ้ เหมือนเอาคืนไปคืนกันมา
เออแต่จริงๆลูกนั้นไคฮาวเวิร์ดก็ก็น่าจะแดงนะในความเห็นผมนะ
ครับ
ใช่ไหม จังผมว่าผมว่านัดนี้แบบอาร์เตต้าเขาก็ค่อนข้างวิ
อืม
จารณ์
ครับ
อืมหลายหลายหลายจังหวะอะไรเงี้ยกลายเป็นนิวคาสเซิลได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
อืม
เออคราวเนี้ยมันก็เลยเริ่มมีกระแสพูดถึงเรื่อง วี เอ อาร์ กับกรรมการค่อนข้างเยอะแล้วว่าแบบเออการตัดสินมันไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีมาตรฐานอ่ะ
ใช่ๆ
ใช่ไหม
ถูกเลยครับ
อืม นั่นแหละมัน
เหมือนแบบเป็นประเด็นขึ้นมาใหญ่ ใหญ่เลยแหละ อืม
ใช่ตั้งแต่นัดอะไรนะลิเวอร์พูลที่ลืมตีเส้นอย่างเงี้ย จังหวะ
<chuckles> มีอย่างงี้ด้วย
ล้ำมันก็เลยกลายเป็นแบบเอ๊ะเป็นประเด็นขึ้นมาอีกละ
อือฮึ
อืมเป็นประเด็นใหม่ๆขึ้นมาอีกละ
ครับ อืม
โอเคแต่ยินดีด้วยนิวคาสเซิลปรับอาร์เซนอลได้ทีมแรกในพรีเมียร์ลีก
ครับผม
อาร์เซนอลแพ้นัดแรกละ อ่า
อืม ผมก็
ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเก็บ
ดูว่า ครับ
อืม
ดูว่าตอนแรก เฮ้ย จะโดนไหมเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม อืม เพราะว่านัดนี้ก็ถือว่าอาร์เซนอลก็บุกบุกหนักเนาะ
ครับหนัก
แลกกันไปแลกกันมาโอ้โหครึ่งแรกนี่
ใช่ๆ ครับผม
สิบนาทีนี่เหมือนดูมวย มวยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โฮ
แลกหมัดกันตุบตับตุบตับเลยอะ
แรงมากตุ๊บตับ <chuckles> ใช่ ๆ
เออขนาดโอ้โหย้อนกลับมาดูไฮไลท์นี่ยังแบบ สนุกเลย
ครับผม อือฮึ
อืม
อา แล้วก็
โอเคก็นิวคาสเซิลก็ชนะไป
ครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับชนะอาร์เซนอลได้
ครับผม ครับ เออ อ้าว สัญญาณนิดหนึ่ง ดีเลย์นิดหนึ่งครับ อา โอเค
อ่ะโอเค ดีเราผ่านซูมนะบางทีสัญญาณมาแบบ
ครับๆ
delay นิดนึงเนาะ
ขอโทษ ด้วยนะครับผม
ครับผมอ่ะ
ครับ
กลับมาฝั่งแมนยูบ้างบุกไปเยือน
อาเป็นยังไงบ้าง?
ฟูแล่ม
ครับ
ก็นัดนี้อ่ะพูดถึงการจัดตัวผู้เล่นก่อน
ครับ
ก็ โอนาน่าก็คงเป็นประตูเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับ แบ็คขวานัดนี้ได้ทางด้านของ วันวิสซาก้ากลับมาเป็นแบ็คขวา
โอ้ครับ
อ่าส่วนแบ็คซ้ายก็ถือว่าพลิกโผเหมือนกันทางด้านของเทนฮากเอาเอาดาโลลงอืมลงแทนเลกูลอนนะครับเลกูลอนไม่ได้ลง
ครับผม อะฮะ ครับ ครับ อืม
ส่วนเซนเตอร์ฮาฟก็ถือว่า ตอนแรกก็คิดว่าวารานน่าจะกลับมาแต่อาจจะยังไม่ฟิตอะไรเงี้ยก็กลายเป็น
เออ ใช่
แฮร์รี่แม็กควายกับคู่กับอ่าจอห์นนี่อีแวน
ๆ ครับ
อ่าก็ถือว่าอันนี้ก็พลิกโผเหมือนกันเพราะลินเดเลิฟเจ็บก่อนเกม
อืม ครับ
เออก็หมด choice ละเป็นแม็กควายกับอีแวนลงมา
อือฮึ
แต่มิดฟิลด์เซอร์ไพรส์กว่า คาเซมิโร่อ่ะอันนี้คาเซมิโร่เจ็บลงไม่ได้อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่ละปรากฏโอ้โหเทนฮากเอาแม็กโทมิเน่คู่อีริกเซนน่ะคือแบบไม่มีมิดฟิลด์ตัวตัดเกมอ่ะคืองงมากเลยแบบเหมือนเทนฮากก็ค่อนข้างแลกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่มี อือฮึ
เออเอาแม็กโทมิเน่กลายเป็นเอาอีริกเซนเนี่ยลงมาเล่นต่ำเป็นมิดฟิลด์ตัวสุดท้ายยืนอยู่หน้าคู่เซนเตอร์
อือ ฮึ ครับ
กลายเป็นเทนฮากวางเกมเหมือนกับแบบให้อีริกเซนเป็นคนเหมือน set set เกมขึ้นมาครับเป็นคนเซตมาจากแดนหลังขึ้นมาจ่ายบอลซ้ายขวาวางยาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ครับ อ่าฮะ
แม็กโทมิเน่กลายเป็นตัวสอดขึ้นไปในเขตโทษเล่นมันเหมือนกองหน้าเบอร์สองเลย
เออ ใช่ <chuckles>
<laughs> งงมาก <laughs> เออคือแม็กโทเหมือนแบบเป็นคนวิ่งเขาเรียกว่าวิ่งทะยานเข้าไปในกรอบเขตโทษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อือฮึ
อ่าแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสก็ลงมาเป็น playmaker เหมือนเดิม
ครับ
ส่วนแดนหน้าก็ยังเป็นแอนโทนียืนขวา
อือฮึ
ซ้ายนัดนี้แรดฟอร์ดเจ็บเจ็บก่อนเกมเหมือนกันจริงๆตอนแรกก็มีข่าวว่าแรดฟอร์ด้น่าจะได้ลงอะไรอย่างงี้ก็เปลี่ยนเป็นกานาโช
ครับ โอ ครับครับ อืม
อ่าแล้วก็มีฮอยลุนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า
ครับผม
อืมก็ต้องบอกว่าเกมนี้จริงๆแมนยูครึ่งแรกก็ถือว่าคลองคลองบอลได้ค่อนข้างดี
ครับ
แต่ว่าจังหวะสุดท้ายปิดไม่ได้เหมือนเดิม
นั่นแหละ อือฮึใช่ครับจังหวะสุดท้าย
อืม นั่นคือปัญหาของแมนยูตอนนี้เลย
ครับ
แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ตอนนี้คนเริ่มวิจารณ์กันเยอะแล้วคือฟอร์มของพี่แอนโทนี
อือฮึ เออใช่
เออแอนโทนีแบบลากก็ไม่ผ่านอ่ะผ่านก็ไม่ได้ยิงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้
อือฮึ ใช่ครับ ไม่ได้เลย
คือทำอะไรไม่ได้สักอย่างอืม จนจนครึ่งหลังเทนฮากต้องเปลี่ยนแอนโทนีออกแล้วก็เอาเปลิสตรีลงมาแทนเออเกมทางขวาก็เหมือนดูดูจะไหลลื่นขึ้นหน่อย
ครับ อืม ครับ อือฮึ
เออก็คือแอนโทนีนัดนี้เสียบอลค่อนข้างเยอะ
ครับ
ในในในสายตาผมนะส่วนกานาโชเนี่ยด้วยความที่มีความเร็วอยู่แล้วก็คือกระชากขึ้นไปแต่จังหวะสุดท้ายเหมือนกับแบบยังไม่ค่อยลงล็อกกับเพื่อนเท่าไหร่
เออใช่ใช่
อืม ส่วนอีลิกเซนพอลงมาเล่นเป็นตัวปั้นเกมจริงๆเหมือนฟูลแลมเขาจะเอามิดฟิลด์คู่กลางขึ้นมาประกบสูงนะครับอีลิกเซนก็เลยเปิดบอลไม่ค่อยได้
ครับ อือฮึ
เออลงไปเหมือนโดนประกบเยอะกลายเป็นแม็กควายต้องเป็นคนผ่านบอลแทน
ครับ <chuckles> ครับ
นัดนี้นัดนี้ถ้าถ้าให้คนที่เล่นดีเนี่ยผมให้แม็กควายนะเท่าที่ดูทั้งเกมแต่ถ้าไม่นับบรูโน่ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
อา ครับ
เออ กับอีกหนึ่งคนที่คืนฟอร์มละตรงไม่ตุงแล้ว
อาเฮ้ยเซฟนี้นะ
เออ โอ เออโอนาน่า
<chuckles> ครับผม
คือ ผมว่าเขาเขาน่าจะเรียกความมั่นใจได้ค่อนข้างเยอะต่อให้ก่อนหน้านี้นัดซิตี้กับนิวคาสเซิลจะโดนมายิงสามลูกทั้งสองนัดเออสามศูนย์สามศูนย์แต่นัดนี้เหมือนกับแบบฟูลแลมโอเคว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบ
ครับ
คม
อืม
อืมเรียกว่าปัดแบบโอ้โห คือในในคือเหมือนกับแบบโอนาน่าเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มปรับตัวเองกับพรีเมียร์ลีกได้ละอันที่หนึ่งอันที่สองคือเหมือนกับแบบเริ่มเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้ละ
ครับ อ่าครับผม
แต่ก็ต้องบอกว่าเกมนี้แมนยูก็มีดวงพอสมควรบรูโน่มายิงช่วงท้ายเกมพอดี
เออ ครับ
ก็เลยเบียดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
อูโน่ยิงสวยนะครับผม
อ่าแต่ถ้าถามความเห็นผมอะ
ครับ
ใช่ยิงสวยคือแบบหักเสียบเสาเข้าไปเลยนะแบบปั่นเข้าไปจริงๆลูกนี้ก็ต้องบอกว่าต้องให้ความขยันของเปลิสตรีเนาะเปลิสตรีกับมาซิยาลที่เข้าไปบีบช่วยกันบีบบอลจนกระทั่งแบบเด้งกันไปเด้งกันมาแล้วบรูโน่ก็เลยเกี่ยวหักหักหลบทีนึง
ครับ <chuckles> ครับ ครับ เออ
อ่าแล้วก็ยิงเข้าไป
ครับผม
แต่ถ้าให้ Man of the Match จริงๆผมให้แม็กควายนะเกมนี้แม็กควายก็ถือว่า
ครับ
กลับกลับคืนสู่ฟอร์มค่าตัวแปดสิบล้านปอนด์ได้สำเร็จ
โอ้ เยี่ยมมาก
เออเอาเมื่อกี้ลืมลืมถามข้าวโพดเลยคู่นิวคาสเซิลคุณให้ใครแมนเป็น
เออ
Man of the Match
อ่าผมก็ให้เซนเตอร์ของผมเหมือนกัน <chuckles> เป็นจามารัสเซลครับ
จามาลลัสเซลกับ
ครับ
อ๋อจามาลลัสเซลใช่ไหม
ครับ
เออเนาะนี่กลายเป็น คู่พรีเมียร์ลีกล่าสุดนี้เราให้เซนเตอร์ด้วยกันทั้งคู่เลย
เออเซนเตอร์เล่นดีครับผม
เออเนาะ
จังหวะเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้
ให้เขาเลยครับ
อืม จังหวะเคลียร์ต่างๆก็ถือว่าแมนยูกับนิวคาสเซิลก็หนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งคู่เก็บสามคะแนนได้สำเร็จ
ครับผม
อ่า
<chuckles>
โอเคครับอันนี้ก็คือคุยเล่นหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่า
ครับผม ครับ
โอเคครับ
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ ไปเลย
ครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ
ครับ